สนับสนุนโดย AJ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าสินค้าเกษตรปลอดภยัยมองหาตราสัญลักษณ์คิว กลับมาในช่วงนี้นะคะพางผูผ้้ชมไปติดตามบทบาทแล้วก็ภารกิจของกรมการข้าวนะคะซึ่งเขาได้มีการสนับสนุนโครงการระบบส่งเสริมเกษตรกรแบบแปลงใหญ่ให้มีการรวมกลุ่มกันะค่ะแล้วก็รวมไปถึงผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวที่มีคุณภาพให้ตรงตามความต้องการของตลาดด้วยนะคะติดตามได้ในช่วงนี้ค่ะค่ะ ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวขอนแก่นกองมเมล็ดพันธุน์ข้าวกรมการข้าวตั้งอยู่บนเลขที่31หมู่ที่3บ้านหนองน้ำเกลียงตำบลสำราญอำเภอเมืองขอนแก่นจังหวัดขอนแก่น พื้นที่รวม43ไร่มีการดำเนินงานเรื่องการผลิตมเมล็ดพันธุ์ข้าวเป็นศูนย์บริการชาวนาและสร้างเครือข่ายศูนย์บริการชาวนาในเขตจังหวัดขอนแกน่นศึกษาวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีการผลิตการใช้และการตลาดมเมล็ดพันธุ์ข้าวรวมถึงถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านวิทยาการมเมล็ดพันธุ์เพื่อช่วยเหลือและรักษาผลประโยชน์ของชาวนาครับสำหรับภารกิจของศูนย์มเมล็ดพันธุ์ข้าวขอนแก่นนะครับเรามีวิสัยทัศน์ว่า เป็นองค์กรหลักนะครับในการผลิตและกระจายเมล็ดพันธุ์ข้าวพันธุ์ดีนะครับให้เกษตรกรได้ใช้อย่างทั่วถึงนะครับแล้วก็ส่งเสริมธุรกิจเมล็ดพันธุ์ให้มีความเข้มแข็งนะครับสำหรับภ Lin ารภาากิจของเรานะครับหลัลกๆตอนนี้นะครับศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวขอนแก่นเนี่ยภารกิจหลักคือผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวชั้นพันธุ์ขยายและชั้นพันธุ์จำหน่ายนะครับไว้จําหน่ายให้เกษตรกรทั่วไปนะครับแล้วก็ให้ตัวแทนจําหน่ายแล้วก็อีก ภารกิจหนึ่งนะครับเป็นภารกิจที่ถ่ายทอดองค์ความรู้เรื่องการผลิตเมล็ดพันธุ์นะครับให้เกษตรกรทั่วไปและผู้สนใจด้วยนะครับศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวขอนแก่นนะครับจะแบ่งโครงสร้างการบริหารงานออกเป็น4ี่กลุ่มกับ1นึงฝ่ายนะครับฝ่ายก็จะมีฝ่ายบริหารทั่วไปนะครับแล้วก็จะมีกลุ่มผลิตเมล็ดพันธุ์นะครับซึ่งกลุ่มผลิตเมล็ดพันธุ์นี้ก็จะมีหน้าที่นะครับผลิตเมล็ดพันธุ์ในแปลงขยายพันธุ์ร่วมกับสมาชิกแปลงขยายพันธุ์นะครับ แล้วก็กลุ่มควบคุมคุณภาพเมล็ดพันธุ์นะครับกลุ่มนี้หน้าที่หลักก็คือทุกกระบวนการต้องมีการควบคุมคุณภาพเมล็ดพันธุ์นะครับกลุ่มนี้ก็จะมีหน้าที่ตั้งแต่ควบคุมตรวจสอบคุณภาพเมล็ดพันธุ์หลักนะครับคุณภาพแปลงขยายพันธุ์นะครับว่าผ่านมาตรฐานแปลงขยายพันธุ์หรือไม่นะครับต้องผ่านมาตรฐานที่เรากําหนดไว้นะครับสุดท้ายก็ควบคุมแม้กระทั่งที่เก็บรักษาอยู่นะครับถ้าเมล็ดพันธุ์มีโรคแมลงนะเข้ามาทําลายนะครับหรือนะครับ ความแข็งแรงไม่พอหรือความงอกไม่มีนะครับอันนี้ก็จะ,ะบริหารโดยกลุ่มควบคุมคุณภาพเมล็ดพันธุ์นะครับสำหรับกลุ่มต่อไปก็คือกลุ่ม, maiden, มพัฒนาธุรกิจเมล็ดพันธุ์นะครับกลุ่มพัฒนาธุรกิจเมล็ดพันธุ์ก็คือกลุ่มที่มีหน้าที่หลักๆก็คือกระจายเมล็ดพันธุ์นะครับที่เราผ่า,านกระบวนการปรับปรุงของของ,ของกลุ่มพัฒนาไอของกลุ่มผลิตเมล็ดพันธุ์กระบวนการของโรงงานป,ปรับปรุงสภาพนะครับกลุ่มนี้ก็มีหน้าที่การ กระจายเมล็ดพันธุ์สู่เกษตรษกรหรือสู่โครงการของภาครัฐนะครับแล้วก็กลุ่มถ่ายทอดวิทยาการเมล็ดพันธุ์ดีนะครับสำหรับเกษตรแปลงใหญ่ข้าวของศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวขอนแก่นนะครับกรมได้มอบหมายให้ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวขอนแก่นดําเนินการตั้งแต่ปีพศ2559นะครับถึง2564นะครับมีแปลงใหญ่ข้าวรวมทั้งสิน้น255แปลงนะครับ มีเกษตรกรร่วมโครงการหรือมีชาวนาร่วมในแปลงใหญ่เรานะครับ1น5 5รายนะครับแล้วก็มีพื้นที่ทั้งสิ้นนะครับ169,600กว่าไร่เศษนะครับแล้วก็ในปี2564นปีปัจจุบันเนี่ยนะครับศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวคอนแกนได้รับมอบหมายนะครับให้ดูแลแปลงใหญ่ข้าวจำนวน129แปลงนะครับ129แปลง เกษตรกร,ร,กรทั้งหมด6,366รายนะครับมีพื้นที่ของแปลงใหญ่ที่ร่วมโครงการปีนี้นะครับเกือบ70,000ไร่นะครับ6ก0 0ว่าไร่นะครับนอกจากนี้ศูนย์มเมล็ดพันธุ์ข้าวขอนแก่นยังมีการดำเนินงานระบบส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่เพื่อประหยัดต้นทุนและเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตโด,ดยจะมีกำหนดเป้าหมายการผลิต การถ่ายทอดเทคโนโลยีการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตทุกขั้นตอนมีเป้าหมายการดำเนินง,งานของกลุ่มชัดเจนเป็นการเพิ่มอำนาจการต่อรองของเกษตรกรตลอดกระบวนการผลิตช่วยพัฒนาเกษตรกรให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นมีไรายได้เพิ่มมากขึ้นเกิดความมั่นคงในอาชีพและสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนในที่สุด ในช่วงน้าเป็นอีกช่วงหนึ่งที่ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยค่ะเพราะว่าจะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องของการนําระบบสากลมาใช้เป็น,นกลไกสําคัญนะคะในการช่วยเหลือสมาชิกนะคะที่เป็นสมาชิกของสากลให้มีไรายได้ที่ดีมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะช่วงหน้าติดตามชมด้วยกันค่ะ